กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับวันนี้มา ขุดคูสระถมครับ ขุดคูสระนะนี่คูสระ ทำ พวกคันคูนี่เอาลงถมสระหมดเลยครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยเอาทิ้งนะ เราก็ได้คลิปสนุกๆมาให้ดูครับวันนี้ งานเหมาก็ไม่แพงครับ 3,000 เอง <laughs> นี่เราซื้อมาฝากรถแมคโครด้วยนะ เป็นไงล่ะมันดีหรือเปล่า นี่รถดำเราก็จอดอยู่นี่ครับเพิ่งเริ่มงานเองนะ ช่วงนี้จะลงคลิปช้าๆหน่อยครับ คลิปจะดีเลย์หลายวันหน่อยครับช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างครับ ปกติจะถ่ายเป็นวันๆไปนะ เราจะมาดูการล้มต้นไม้ต้นนี้ลง สระนะครับนะ หาวิวดีๆ ที่แรกเขา เอารถไถมานะครับดัน ว่าจะ ดันลงถมนี่แหละ แต่มันไม่ได้ โอ้โหดินปลวกนะดินปลวกนะ ดูครับ เอาอยู่บอกพญาปลวกเสียงมันหาย <laughs> ครับ มาซุ่มนั้นไรหนูเป็นอยู่เหรอ ใช้กำลังมาก เอาลงถมสระหมดเลยนะครับเนี่ย มีงูนี่ผมวิ่งเลยนะ <laughs> กลัวครับกลัวงูมาก โอ้โหตูดกระดกเลย แข็งจริงแข็งจังนะครับ เป็นดิน น่าจะเป็นดินทามนะดินปลวกนั่นแหละเขาเรียก ต้นนี้ก็สวยนะครับเนี่ย นี่ สวยงามนะ แข็งไม่พอรากไม้เยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราดูล้มต้นไม้ครับ ทำไมไม่เร่งเครื่องเนี่ย ชิวเกิน ทำอะไรกึกกักกึกกัก ก็ไม่เร่งเครื่องอ่ะ <laughs> ทำงานไม่เร่งเครื่องทำได้ไง เอาแล้วครับ หวานหมู โอ้โห ไม่หวานแล้วครับ รถแมคโคร120 12 ตันนะฮะ ถึงกับกระดกเลย โอ้โห ไม่ลงนะฮะ <laughs> โอ้โห รอยครับ รอย ระวังเอวนะครับ แบบนี้ <laughs> อันตรายนะครับ เอวหลุดได้เลยนะ ขุดกันครับ ขุด ไม่ต้องรีบครับ 3,000 กำไร ครึ่งต่อครึ่งครับ ถ้าทำเสร็จเร็วนะ อันนี้ก็ถ่ายดูแบบเรียวๆเลยนะครับ เปิดงานมาผมก็ถ่ายให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวล้มต้นนี้เสร็จก็จะ เข้าไปอยู่ในแมคโครกับพี่แล้วครับ ร้อนครับ หน้าหนาวยังไงร้อนชิบหายครับ หนาวในตอนเช้าให้อาบน้ำยากเฉยๆ ฮีโน่เรา ดู ไม่ได้ล้าง เพิ่งล้างไปอาทิตย์ก่อนครับ ไปวิ่งลูกรัง ไปวิ่งทางลูกรัง โอ้โห ไม่สวยเลย <laughs> คลิปยาวเลยนะครับ นี่แหละครับ120มันก็ เท่านี้แหละครับ ล้มยากเหมือนกันครับ ถ้าเป็นดินทรายก็ล้มง่ายนะครับ เท่านี้ก็ดันล้มได้เลย แต่นี่มันดินแข็งครับ มีโพนปลวกด้วยเห็นไหมนี่ปลายนิ้วนี่โพนปลวกนะครับนี่ นั่นแหละครับ แข็งมาก ปกติถ้าเป็นดินทรายก็ดึงล้มแล้วครับ เท่านี้นี่ ดันล้มแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเลย แต่นี่มันเป็นดินทามนะ แข็ง กึกกึกแข็งกึกกึก ดูครับรอยครับรอย แข็งมาก ดูดิ แมคโครก็ไม่เร่งเครื่องก็ใจเย็นเกิน ใบแท็กรวม2ใบนะครับเราจะดังแป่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 งสักหน่อย เดี๋ยวจะไปซื้อน็อตมาขันอยู่ครับ เดี๋ยวรูมันจะโบซะก่อนนะครับ รูแท็ก เอาอีกแล้วครับ จะลงหรือไม่ จะลงไหม จะลงไหม กด โอ้โห ไม่ลงนะฮะ12 ตันเอาไม่อยู่นะฮะ ดูไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้จะใช้เวลากี่นาทีนะ ทำไมไม่เร่งเครื่องนะ ผมก็งง อันนี้เร่งเครื่องครึ่งเดียวนะครับนี่ ฟังจากเสียงนะ นี่เร่งแล้ว นี่เร่งสุดแล้วครับนี่ เมื่อกี้เร่งครึ่งเดียวจริงด้วย โอ้โห แข็งจัดครับ แข็งจัด แข็งจัดสัมผัสได้ฮะ โอเค งานเคลิ่งแบบนี้จะเร่งเครื่องครึ่งเดียวแหละครับ แต่ <laughs> แล้วแต่อารมณ์คนขับนะ น้ำมันตักประมาณวันหนึ่งก็ ตัก40เที่ยว 30-40 เที่ยวเองครับ หน้าดินมันไกลนะ รถดำวิ่งแค่2คันเอง คันผมกับคันน้องผม ผมไม่ได้รับรถร่วมครับ เพราะว่ามันไม่มีงานเทแปลงงานใหญ่นะ โอ้โห แข็งจัดครับพี่น้อง คลิปนี้ยาวๆไปเลยฮะ ก็ไม่รู้นะ ทำไมเพิ่งมาเร่งเครื่องเอาตอนนี้ <laughs> ควรเร่งตั้งแต่นานแล้ว โอ้โห เสียงดูฟังเสียงฮะ แข็งจัดครับ ทั้งดินแข็งทั้งรากไม้นะ โอ้โห เอาละฮะ ขุดไป ขุดไป เดี๋ยวก็รู้ จะลงไม่ลงนะฮะ <laughs> ต้นไม้นี้น่าจะรากยาว ค่อนข้างยาวเลยแหละ ต้นไม้ก็สวยด้วยนะดูดิ โอ้โห เสียดายนะ แต่เขาต้องการถมสระนะฮะ อันนี้มันนาแปลงใหญ่มากเลยนะ แต่เขาต้องการถมสระก็จัดให้ครับ มีความต้องการจ้างเราก็มีความต้องการทำให้นะฮะ ราคาสมเหตุสมผลเราก็ทำได้ฮะ ราคาไม่ตรงกันลดหย่อนกันนิดหน่อยมันก็มีครับ แต่ว่าก็ต้องให้อยู่ได้ทั้งสองฝั่งเนาะ ทั้งคนจ้างทั้งคนรับจ้างนะครับ เรารับงานเราต้องดูราคานะครับ เราต้องคิดค่าสึกหรอด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะคิดแต่ค่าน้ำมันนะ ทุกอย่างเป็นการสึกหรอหมดเลยนะฮะ ล้มแล้วพี่น้อง โอ้โห มาแล้วดูลุงเลยฮะ โอ้โห โอ้โห เสียงสะใจ สนั่นหวั่นไหวมาก สุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะ 10 นาทีพอดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ